น้ำตาไหล หนุ่มกรรชัยโอนเงินก้อนใหญ่ช่วยน้ำท่วม เปิดแชทยิ่งประทับใจ วันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด บนเพจ เฟซบุ๊ก ดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดี ได้โพสต์เรื่องราวน่าประทับใจเมื่อพิธีกรหนุ่มดัง หนุ่มกรรชัย โอนเงินช่วยเหลือน้ำท่วม หนึ่งล้านบาท พร้อมกับเปิดแชทส่งข้อความหาสั้นๆแต่ได้ใจมาก ขอชื่นชมหัวใจพี่ สุดยอด พร้อมบอกด้วยว่าแกไม่ชอบให้อวย แต่บุ๋มอยากให้ทุกคนได้รู้ โดยใน เฟซบุ๊ก บุ๋มปนัดดา ได้โพสต์รูปหนุ่มกรรชัย และสลิปโอนเงินจำนวน หนึ่งล้านบาท เป็นเงินช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ประสบภัยหลังน้ำท่วม ระบุข้อความว่า พี่หนุ่มกรรชัยทักหาบุ๋ม ฝากเงินมาช่วยฟื้นฟูความเดือดร้อนของชาวบ้าน หนึ่งล้านบาท สุดยอดเลยค่ะพี่หนุ่ม น้ำตาจะไหล ขอบคุณแทนประชาชนที่เดือดร้อนด้วยนะคะ แกไม่ชอบให้อวยหรอก ชอบทำเงียบๆ แต่บุ๋มอยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่า แกใจดีมากแค่ไหน พวกเรารักพี่หนุ่มค่ะ และก็ยังมีแชทที่หนุ่มกรรชัยทักมาหาหลังส่งสลิป โพสต์สั้นๆว่า บุ๋ม พี่ขอสมทบฟื้นฟูความเป็นอยู่ชาวบ้านด้วยนะครับ ซึ่งบุ๋มก็เปิดใจความรู้สึกหลังได้อ่านข้อความนี้ว่า ข้อความสั้นๆง่ายๆ แต่ประทับจิตประทับใจ เรียกว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน ขอบคุณแทนผู้ประสบอุทกภัยทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ครอบครัวคุณหนุ่มกรรชัย มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ